สวัสดีครับทุกคน วันนี้เจ้าม่อนกินกระถินอย่างอร่อยเลยครับ นี่นะครับกระถินอร่อยมาก ดูดิ ดูดิ ทุกคน มันชอบกินเปลือกที่ต้นมันจะออกเขียวๆนะครับ ทุกคน ไม่ใช่เขียวมากนะ เขียวเรื่อยๆเนี่ย นี่ เดี๋ยว อย่างนี้นะฮะ นี่คือต้นเปียกฝนนะครับ ถ้าต้นใสๆปุ๊บมันจะแข็งนะครับ เจ้าม่อนชอบกินมากเลย เจ้าม่อนได้กินมากเลย เดี๋ยวโหเจ้าม่อนนี่ โหขี้กากเนี่ย โหขี้กาก ยังไม่ทายาให้มันเลยเนี่ย จับยาก ดู ดู อัปเดตไข่เจ้าม่อนนะครับ ดูปิกาจู ปิกาจู โอ้โห ว้าว โอ้ย โอ้ย สุดยอดเลยครับทุกคน นี่ขวัญดูดิ ดูมันปีน มัน โอ้โห ตีนเปื้อนอะ ทุกคนเลี้ยงก็ต้องดูแลเรื่องวัคซีนมันด้วยนะครับ มือเท้าปากอย่าลืมฉีดให้มันด้วยนะครับ 6 เดือน 6 เดือนฉีดครั้งหนึ่ง นี่ ยาถ่ายพยาธิด้วยนะครับ ว้าย มะลิ มะลิเปียกหมดเลย มะลิเปียกหมดเลย กดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย เจ้าม่อนไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย